สวัสดีครับ วันนี้ผมอุโน่นะครับ ผมก็ จะมาพาดูนกแก้วของผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพา ไปดูนกแก้วนะครับ โอ้ยลื่น นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบนมันนี่แล้วเบน ถ่ายรูปหน่อย นกแก้วนะครับ <laughs> เบน บินไปนู่นสิ ถ่ายรูป <laughs> เบน ลาลาลา เบน น่ารักนะครับน่ารักมาก <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอา จับไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสกปรกนะ จับไม่ได้น้องเบนไม่เอาไม่เอาลูก ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป <laughs> น้องเบนบินไปบ้านสิบินไปบ้านสิ เบนบินไปบ้านเด้ เร็ว เบน ไปว่าเมาซาเข้าเมา เบน บินไปบ้านให้พี่ดูหน่อยพี่ถ่ายรูปบินไปบ้านสิ <laughs> บินไปบ้านแล้วบินบ้าน คนอื่นเขาอยากเห็นลูก เบนบินไปบ้านเร็ว ไม่ไปเหรอเออแล้วแต่เด้อ มาตามพี่มา เร็ว น้องเบน มาจักสิมาจักสิ มาจักมาจัก มาจัก มาจัก เบนลองพูดประจักเร็ว พูดประจักประจักประจัก เร็ว ประจักมา เดี๋ยวประจักมานะ เรียกประจักก่อน ไม่เรียกไม่เป็นไร อ่ะ เรียกจัก มันนะ นี่ก็บ้านของมัน นี่ครับ ผมไป ป่าเข้าบ้านก่อนนะครับเป็นผมกำลัง นอนนะครับเอ้ยกำลังเล่นอยู่นะครับ ผมจะพาแค่นี้ครับ ผมจะพาแค่ไปดูน้องเบนแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย บาย